เป้าหมายในการเป็น MICE City เนี่ยนะครับก็คือการดึงงานระดับโลก นะครับเข้ามาจัดในพื้นที่
หน้าที่ของเราก็คือการสร้างสรรค์กิจกรรมนะคะให้มีความพิเศษมีความว้าวนะคะ
ผมว่าที่มาเนี่ยจะเป็น ทุกอย่างที่ทำให้เราวาง positioning ของหาดใหญ่ถูกต้องสงขลาถูกต้อง
เมื่อเช้าเราก็ได้ฟังท่านรัฐมนตรีแล้วก็ ท่าน ระดับนโยบายเราเห็นภาพสงขลา MICE City กับ Sport City ไปแล้ว ทีนี้ในระดับพื้นที่เนี่ยอย่างอาจารย์ทรงศิลป์เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ทำอะไร เราได้ต่อยอดและเราได้ เห็นโอกาส หาดสงขลา MICE City และ Sport City ยังไง
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับอีกครั้งนะครับที่ ได้เชิญผมมานะครับแล้วก็มารับฟังมาแชร์ประสบการณ์จริงๆแล้วจังหวัดสงขลาเนี่ยเราเป็น MICE City มาก็ปีนี้ก็ย่าง3 ปีครึ่งละนะครับก็มี ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นร่มใหญ่นะครับของจังหวัดแล้วก็มีทีมคณะทำงานชุดใหญ่มากเลยครับแล้วก็ในทีมนั้นนอกจากหน่วยงานราชการแล้วยังมีหน่วยงานภาคเอกชนนะครับเพราะว่าเป้าหมายในการเป็น MICE City เนี่ยนะครับก็คือการดึงงานระดับโลก นะครับเข้ามาจัดในพื้นที่นะครับที่มีศักยภาพนะครับแล้วก็มีความสอดคล้องกับ ความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัด
เรามาอีกหนึ่งท่านดีไหมคะ ต่อด้วย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะคะกับโอกาสครั้งนี้ นะเรามาฟังท่านนี้ก่อนดีกว่าค่ะ คุณชนัชชา จิระวานิชนะคะนายกสมาคมธุรกิจสร้างสรรค์การจัดงานจังหวัดสงขลา หน่วยงานของท่านน่ะก็เป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะเพิ่งตั้ง และก็เพื่อรองรับโอกาสของเมืองอย่างนี้นะคะ เรามาลองฟังจาก มุมมองว่าได้เตรียมอะไร แล้วก็จะมีผลประโยชน์ต่อสมาชิกของท่านอย่างไร แล้วก็ต่อเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาเราอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตัวสมาคมเองเนี่ยค่ะก็ได้ก่อตั้งจากผลพวงของการที่จังหวัดสงขลาเนี่ยได้เป็น MICE City นะคะ แล้วก็สมาคมเองเนี่ยคือเป็นการรวมตัวกันของ Organizer หรือผู้ที่มีความสามารถในการจัดงานอีเวนต์หรือกิจกรรมไมซ์ต่างๆเนี่ยราวๆประมาณ 16 ผู้ประกอบการนะคะ พวกเราเนี่ยก็คือมีเป้าหมายอย่างชัดเจนก็คือร่วมกันนะคะเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการขับเคลื่อนนะคะ MICE City แล้วก็ Sport City แล้วก็หน้าที่ของเราก็คือการสร้างสรรค์กิจกรรมนะคะให้มีความพิเศษมีความว้าวนะคะ โดยเราก็จะเพิ่มมูลค่าในส่วนของตัวกิจกรรมเนี่ยเข้าไปในตัวของชุมชนเองเนี่ยค่ะมีคุณค่าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตัวสมาคมเนี่ยจะเข้ามาใช้โอกาสนี้ค่ะในการสร้างคุณค่าของชุมชนมากขึ้นทำให้เป็นที่รู้จักของนักเดินทางไมซ์มากขึ้น
เรื่องของ MICE City เนี่ย สงขลาเราเป็น MICE City ลำดับที่ 6 ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เรามีความพร้อมสูงมากนะครับ ในส่วนของโรงแรมเองเนี่ยเรามีห้องพักเนี่ยทั้งจังหวัดเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าห้องนะครับ เรามีห้องประชุมที่ เข้า TMVS เนี่ยเกือบ 20 แห่งนะในจังหวัดสงขลา เรายังมีสถานที่จัดงานที่เป็น outdoor พวกสนามกีฬา หอดูดาวและอะไรอีกหลาย ๆ ที่นะครับ เรื่องของไม้จริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่ง ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจด้านอื่นด้วย คือไม่ใช่แล้ว ไม้นี่มันไม่ใช่เฉพาะดีเฉพาะการท่องเที่ยวโดยตรง เช่นโรงแรมหรือว่าบริษัทนำเที่ยวหรือส่วนที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยว ไม้นี่จะเป็นตัวที่แสดงศักยภาพ ของจังหวัดสงขลา นะครับ ทางด้านอุตสาหกรรมก็ดี ทางด้านเกษตรก็ดี ทางด้านการค้าก็ดี ทางด้านโลจิสติกก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย ไม้จะเป็นตัวที่แสดงช่วยในการที่จะเชิญชวน นักท่องเที่ยวภาคธุรกิจนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเนี่ย เข้ามาได้เห็นของจริงนะครับในจังหวัดสงขลา
ในส่วนของ SME เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่ใน ทุกส่วนของทุกงานนะครับ เพราะว่าเรามีเครือข่ายผู้ประกอบการในที่มีความหลากหลายอาชีพนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยย่อยของการ support กิจกรรมใหญ่ ๆ ของเมือง ในมุมมองของตัวผมเอง ผมมองว่าจังหวัดสงขลาหาดใหญ่เนี่ยเราเป็นเมืองที่มีองค์กรภาคเอกชน ค่อนข้างมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนด้านเศรษฐกิจ องค์กรเอกชนทางสังคม องค์กรเอกชนด้านชุมชน ซึ่งหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเป็นองค์กรที่มีเครือข่ายระดับประเทศ บางองค์กรมีเครือข่ายระดับโลกนะครับ เหมือนอย่างถ้ากลุ่มของสมาคมจีน สมาคมแซ่ตรงนี้เนี่ยเขามีเครือข่ายระดับโลก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะ เสนอเป็นไอเดียว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโครงสร้างขององค์กรทุก ๆ องค์กรตรงนี้ ถ้าเราสามารถให้ทุกองค์กรเสนอตัวนะครับว่ามาจัดประชุมใหญ่ที่จังหวัดสงขลาหาดใหญ่ไหม ก็ลองคิดดูว่าเครือข่ายองค์กรเอกชนหาดใหญ่เนี่ยเอาสักองค์กรละ ไม่ต้องเยอะครับองค์กรละปีเว้นปีหรือ เว้น 2-3 ปี ผมคิดว่างานไม้เนี่ยขยับทันทีนะครับเพราะพอดึงมาทุกครั้งเนี่ยนั่นหมายถึงว่า เป็นการตอกย้ำว่าหาดใหญ่เป็นเมืองที่มีความพร้อม นะครับและเราสามารถจัดการประชุมระดับองค์กร ระดับประเทศ หรือว่าองค์กรระดับโลกที่นี่ได้ อย่างเขาเรียกว่าอย่างสมบูรณ์แบบ
จริงๆ หอการค้าจังหวัดสงขลาเนี่ยสนับสนุนนโยบาย MICE City แล้วก็ Sport City ของจังหวัดมาตลอดนะครับ แล้วก็มีส่วนในการขับเคลื่อนนะครับในการเสนอ คำว่า MICE City ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่สมัยท่านอดีตผู้ว่าทรงพลนะครับ เราก็พยายามผลักดัน ตลอดมานะ จริงๆในส่วนของหาดใหญ่เองในส่วนของสงขลาเองเนี่ยครับ ผมอยากให้ทุกคนนี่ย้อนกลับมาดู ที่มาก่อน ผมว่าที่มาเนี่ยจะเป็น ทุกอย่างที่ทำให้เราวาง positioning ของหาดใหญ่ถูกต้องสงขลาถูกต้องนะครับ บางคนบอกว่า หาดใหญ่เกิดจากทางรถไฟ นะครับ แต่ในเชิงของนักโลจิสติกอย่างผมเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่ รางรถไฟเกิดจากทำเลที่ตั้งที่ดี หาดใหญ่ สงขลามีทำเลที่ตั้งที่ดีจึงเกิดรางรถไฟจึงเกิดระบบโลจิสติกเกิดสนามบินหาดใหญ่เกิดถนนที่จะต้องมาเชื่อมต่อหาดใหญ่ นี่คือที่มาของหาดใหญ่นี่คือทำเลที่ตั้ง สิ่งที่เมืองอื่น นำจากหาดใหญ่และสงขลาไปไม่ได้คือทำเลที่ตั้ง ดังนั้นการเกิดขึ้นของเมืองหาดใหญ่ คือการเกิดขึ้นจากสมองและสองมือของคน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นการค้านะครับ trading นะครับไมซ์เองก็ตาม นะครับธุรกิจบริการเองก็ตามเกิดจากสมองและสองมือเกิดจากทักษะเกิดจากฝีมือเกิดจากนวัตกรรม เกิดจากการเพิ่มมูลค่าต่างๆนี่คือที่มาของหาดใหญ่ นะครับสิ่งที่หาดใหญ่เนี่ย กำลังทำก็คือการเชื่อมโยง นะครับนวัตกรรมเชื่อมโยงวัฒนธรรมเชื่อมโยงอารยธรรมเมืองเก่าเชื่อมโยง ทรัพยากรธรรมชาติ ของเมืองข้างเคียงแล้วมารวมไว้ในหาดใหญ่ การจะเกิด MICE City ได้เนี่ยเกิดขึ้นจากความหลากหลาย ที่มีความเข้มแข็ง ถ้าอุตสาหกรรม การเกษตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการบริการอุตสาหกรรมการผลิตหรืออุตสาหกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องมีความหลากหลายมากขึ้นมีจุดเด่นมากขึ้นทุกคนจะมาประชุมที่หาดใหญ่
ก็ในฐานะ ของเมืองนะครับ ก็ต้อง เรื่องสาธารณูปโภคนะครับซึ่งจำเป็นตอนนี้เรา ก็กำลัง เรื่องถนนหนทางเรื่องการปรับปรุงไฟฟ้าแสงสว่างนะครับเรื่อง การจัดระเบียบของเมืองนะครับในส่วนของ เทศบาลนะครับในการ จัด เรื่อง รองรับเรื่องการท่องเที่ยวเพราะเดี๋ยวนี้ นอกจากที่อย่างที่รัฐมนตรีบอกนะครับ ลำพังเรื่องตัวเลขของมาเลเซียอย่างเดียวในเข้ามาเติมเต็มใน วันพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะครับก็ยังมีช่องว่างซึ่งจันทร์อังคารพุธศุกร์ที่ต้องมาเติมก็ต้องอาจจะต้องใช้เรื่อง การกีฬาเข้ามาเติมเต็มการจัดการกีฬา ดึงจากภาครัฐ ในการดึงการเสวนาการจัดประชุมต่างๆนะครับ
รอบแรกเนี่ยเราก็ได้เห็นภาพว่าแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ รอบที่สองเนี่ย ผมอยากให้เรามองอนาคต ว่าหลังจากนี้เนี่ย เราจะเดินกันยังไง เราจะมีข้อเสนอแนะ จุดอ่อนที่เราเคยมีหรือเสริมจุดแข็งที่เราเคยมีให้มันดียิ่งขึ้นรวมไปถึงการเชื่อมโยงไปถึงชุมชนด้วยเนี่ยนะครับ เริ่มที่อาจารย์ทรงศิลป์เหมือนเดิมครับอาจารย์เชิญครับ
ขอบคุณมากนะครับจริงๆแล้วผมว่าเรากำลังทำอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง มาโดยตลอดเวลานะครับจากที่ทุกท่านฟังจากที่ แต่ละท่านได้แสดงความคิดเห็นจุดต่อไปที่เรากำลังทำอยู่นะครับตอนนี้ก็คือว่า ปีนี้นะครับทาง TCEB กับทางจังหวัดนะครับแล้วก็ทาง SEP เรากำลัง เอาจังหวัดสงขลาเข้าสู่ ranking เมืองไม้ที่ยั่งยืนของโลก นะครับซึ่งก็คิดว่า result หรือว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาในช่วง 2 เดือนข้างหน้านี้ซึ่งตอนนี้กำลัง work อยู่กับทางจังหวัดกับหน่วยงาน 40-50 หน่วยงานทั้งจังหวัดเลยครับในการเอาข้อมูลหลักฐานต่างๆมา submit เนี่ย ก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วคงจะทำให้เมืองของเรา เป็นที่รู้จักแล้วก็รับรู้ ในเชิงบวก
ในจุดแข็งของจังหวัดสงขลาเองเนี่ยก็หลาย ๆ ท่านก็ทราบกันอยู่ก็คือ1เรามีสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะมีความน่าสนใจมีแลนด์มาร์คต่างๆแล้วก็ยังมีในเรื่องของวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ หลาย ๆ เรื่องแล้วก็อย่างงานอีเวนต์อย่างเช่นงานหาดใหญ่ไม่ได้สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เราคลี่คลายในเรื่องของสถานการณ์โรคโควิดแล้วเนี่ยเราเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาเยี่ยมเยียนในงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์เนี่ยเป็นตัวเลขในการหมุนเวียนในตลอดช่วงเทศกาลนะคะถึง 200,000 คนอันนี้นับว่าสร้างรายได้ให้กับทางจังหวัดสงขลาเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ในส่วนของถ้าพูดในเรื่องของในส่วนของสมาคมที่มีจุดแข็งในของจังหวัดสงขลาเราเองที่ในการที่จะพัฒนาต่อยอดงานไมซ์ก็คือ ตัวของสมาคมเนี่ยมี organizer และ supply chain ทั้งหมดเนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้แล้วก็มีประสบการณ์
การท่องเที่ยวยุคในต่อไปเนี่ยสิ่งที่นักท่องเที่ยวเขาอยากจะได้นะครับ จาก แหล่งที่เขามาเที่ยวหรือว่าจากชุมชนต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือเขาอยากได้ประสบการณ์พิเศษจากชุมชนของท่าน สิ่งที่ ชุมชนเองจะต้องคิดนะครับว่าการท่องเที่ยวเป็นธุรกิจอันหนึ่ง ตัวชุมชนเองเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมเรื่องการบริหารจัดการ ชุมชนตัวเอง นะครับ ทำยังไงอย่าให้ตัวเองเนี่ย ทำธุรกิจได้โดยไม่เสียเอกลักษณ์ ของชุมชน นะครับ ทำยังไงให้ชุมชนสามัคคีกัน แน่นอนว่าในแต่ละชุมชนเนี่ยคนเก่งไม่เหมือนกันหรอกครับ บางคนก็ทำกับข้าวเก่งบางคนก็ทำงานฝีมือเก่ง บางคนก็พูดได้หลายภาษา แต่ว่า ทำยังไงถึงจะจัดสรรบทบาทของคนในชุมชนเนี่ย ให้สามารถตอบสนององค์รวมของการท่องเที่ยวได้
ในส่วนของสมาพันธ์ SME เนี่ยเราถือว่าเราพยายามขับเคลื่อนและทำให้องค์กรเนี่ยเป็นองค์กรร่วมที่จะเป็น center ให้กับ SME ทุกภาคส่วน สามารถที่จะเข้ามาเป็นเครือข่าย นะครับเรามุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายของผู้ประกอบการ SME และแยกรายคลัสเตอร์เพื่อที่จะให้สามารถเข้าถึง ผลประโยชน์ได้ง่ายขึ้น
ต้องลองช่วยกันคิดดูว่า มีแนวทางไหนบ้าง ตรงนี้อาจจะเป็น option ที่ 1 ยังมี option ไหนอีกบ้าง เพื่อจะปลดล็อก จังหวัดสงขลาให้ออกจากการเป็นพื้นที่สีแดง การเป็นพื้นที่ความมั่นคงนะครับ อย่างที่อาจารย์ทรงศิลป์บอกตอนนี้เรากำลังเสนอไปสู่การเป็นเมืองไมซ์ นานาชาติที่ยั่งยืนอย่างยั่งยืนนะครับ ถ้าเราปลดล็อกเรื่องความมั่นคงไม่ได้นะครับ เราก็ไม่มีทางไปถึงจุดนั้นแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ
หาดใหญ่เราก็ มีความพร้อมนะครับแต่ว่าเรา ความหลากหลายเรื่อง จุดขายของเมืองไม่ว่าเรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ยมันคงไม่พอนะครับ ผมมี อยากคือเรา ผมมีแนวคิดว่า เราต้องขายพ่วง นะครับอย่างเช่นขายพ่วง สตูลเกาะหลีเป๊ะอะไรเนี่ยนะซึ่งหลีเป๊ะนี่เป็น มันเป็นเกาะที่สวยแล้วก็หาดที่สวยซึ่งมันชื่อเสียงเขาระดับ world class นะครับ แล้วเรา ทำไงคนที่จะไปหลีเป๊ะนี่ต้องมาพักที่หาดใหญ่สักคืนหนึ่งนะครับ คนที่ คนกรุงเทพที่อยากจะไปปีนังก็ต้องแวะมาหาดใหญ่สักคืนหนึ่งนะครับ ก็มีหลายๆคน โทรมาที่อยากจะไปปีนังบางคนก็จะไป route ทางที่ลงที่ KL แล้วก็ไปปีนังอะไรเนี่ยเราก็อยากจะเสนอให้ มาผ่านหาดใหญ่แล้วก็ไปแล้วก็ อาจจะมีท่องเที่ยวชุมชนที่พัทลุงเป็นตัวจุดขายพ่วงนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่พูดมาเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับ เวลานักท่องเที่ยวมาหรือว่าเราต้องการดึง ตลาดใหม่กลุ่มใหม่ๆเข้ามาเนี่ย มาแล้วเขาจะกลับมาอีกไหมนะครับนี่เป็นการบ้านที่เราต้องทำให้ นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องประทับใจและต้องมาอีก